ครับสวัสดีครับผมมื่อนี้พ่อครับช่างอ้วนครับอยู่ที่อำเภอ อ่าคอนสวรรค์ครับผมจังหวัดชัยภูมิครับผมนี่ครับ อันนี้มา ดูแลครับผม อันนี้กะปีปีที่แล้วหรือปีก่อนจำบ่ได้ครับผมก็เฮ็ดเครื่องนี้ครับนี่อ่าเป็นมอเตอร์กับแกนเนาะ อันนี้แก้ไขเรียบร้อยครับผม แล้วก็เครื่องนี้ครับแกนเบิร์ดเนาะก็เลยอยากขอมุนๆครับขอไม่ก็เลยสิได้มาเปลี่ยนแกนให้ครับ เครื่องนี้เนาะ ครับ แล้วก็ เครื่องนี้เป็นระบบไฟมีปัญหา ระบบไฟจะแก้ไขครับผม โอเคครับมาเบิ่งกันเลยครับ ครับตอนนี้แก้ไขเรียบร้อยครับผม อันนี้ครับ อันนี้คือ แกนครับผมที่เปลี่ยนออกมาครับเนี่ย ลักษณะ นะครับ เบิ้งเนี่ยไม่ค่อยเห็นนะครับผม ก็เทียบกับของอ่า ของไม่แล้วครับผม อันนี้ครับถือว่าเบิร์ดหลายครับเนี่ย ครับไปเรียบร้อยครับผม กำลังน้องสีอยู่ครับ เป็นยังไงแม่น้องครับเขาอันนี้เขาไม่ครับเนี่ย นี่ครับ อันนี้ครับเขาเปลี่ยนแล้วกับเขาสีงามประมาณนี้ครับ อันนี้สีสองรอบเนาะ อันนี้ครับเพราะว่า ให้เรื่องถนอมเครื่องครับอันนี้ เป็นเป็นเม็ดครับ โอเคแล้วครับ ครับนี่ครับผมมันเป็นเขารอบสองครับที่สีออกมาเนาะ ครับ นี่ โอ้เขาครับเดี๋ยวเขาเป็นโยแดดเนาะ นี่ครับ เครื่องใส่แดด ครับงามดีป่ะครับผมนี่ครับขันสีขาวสองรอบครับสีสะอาดครับผมขอเป็นเม็ดดีครับงาม โอเคครับ ครับ อันนี้ก็เครื่องที่สองครับผมที่แก้ไขครับ ครับนี่ครับเป็นเข่าครับ อันนี้แก้ไขเรียบร้อยครับ อ่าเปลี่ยนตัวนี้เนาะแก้ไขให้ นี่ครับวัดไฟครับ จากเป็นเข่า อันนี้สียากเล็กน้อยครับพอเนี่ย เขาไม่เป็นระบักตาลนะครับอันนี้ครับไม่สียาก มันสีไม่ค่อยหล่อนครับเป็นบักตาล โอเค โอเคแล้วครับ ครับเป็นไงครับแม่โอเคป่ะครับเมื่อนี้
แห้งดี โอเคโอเคใส่ได้
โอเคไหมครับ
มันเข้าไหมเข้าบ่ทันได้แห้งมันจะเป็นกากแน่นี่ล่ะ
ครับ แม่นครับผมนี่เป็นบักตาลนี่ครับ
อืมเข้าไหมมีแต่ผู้อยากมาลอง
ครับ ว่าแต่สีใดก็ว่าแต่ว่าติดครับตอนนี้
<laughs>
<laughs> ครับโอเคแล้วครับ
มีแต่ผู้อยากลองเด้อเนี่ยเข้าไหมอะ
ครับ
อืม
ขอบคุณครับใครมีปัญหาการโทรมาปรึกษาช่างวันนะครับ ที่ศูนย์แปดเก้าหกสองสามหนึ่งสามแปดหนึ่งครับไปครับสวัสดีครับ